เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
สำนึกดีเพื่อนๆพี่น้องนะครับที่ติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube ช่องสามอาชีพเพื่อมนุษยชาตินะครับ วันนี้เรามากันที่ตำบลคณฑี อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร มาคุยกับช่างหลอดนะครับ ซึ่งติดตาม YouTube ของเรา แล้วกลับมาปลูกป่า เดี๋ยวจะไปดูว่าเขามีแนวคิดยังไงนะครับผม สวัสดีครับช่างหลอด
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ โอ้ติดตามคลิป YouTube ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ก็สองปีครับ
สองปี
อ่า ได้สองปี
อ๋อไปเจอยังไงล่ะฮะ
ก็ค้นหาใน YouTube เจ้านั้นเจ้านี้ก็เลยมาได้ดูของพี่เปียกก็เลยติดตามตั้งแต่นั้นมาครับ
อ๋อ
ทีแรกก็ไปดูเจ้าอื่นแล้วก็ไม่ได้ดูไม่รู้เนาะก็ทำก็ทำให้เขาแบบให้แต่งนู่นแต่งนี้แล้วก็แต่งตามแล้วต้นไม้เราเสียไปหลายต้นกัน
ครับ อ๋อเอ่อสนใจแนวทางศาสตร์พระราชามาก่อนหรือเปล่าฮะ
ก็มีครับก็มีติดตามมาแต่ก็ยังไม่ได้ลงมือทำ
อืม
แต่ก็เพิ่งจะได้ลงมือทำก็สองปีสามปีนี่แหละ
อืมครับแต่อาชีพเดิมอาชีพปัจจุบันก็คือเป็นช่าง
ครับเป็นช่างซ่อมรถ
อ๋อ
การเกษตรอยู่
ซ่อมมากี่ปีแล้วฮะ
ก็ตั้งแต่สามศูนย์
โอ้
พศสามศูนย์
นะก็นานแล้ว
ครับนานแล้ว
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถอะไรบ้างที่มาเข้ามาเนี่ย
ก็มีพวกรถเกษตรพวกรถไถคูโบต้ายันมาพวก
อืม
รถเกษตรครับ
ครับเอาแล้วเอาเวลาที่ไหนไปปลูกต้นไม้ล่ะ
ก็อาศัยตื่นเช้ามืดกับช่วงเลิกงานตอนเย็นๆครับ
อ๋อแล้วมาทำแบบนี้คนในครอบครัวเห็นด้วยกันหมดไหม
ก็ทำด้วยกันนะครับ
อ๋อ
ก็ดูว่ามันบ้านเรามันร้อนก็เลยต้องหันมาปลูกป่าปลูกอะไรมันจะได้เย็น
แต่ที่ตรงนี้ของช่างหลอดก็มีกี่ไร่เนี่ย
ไม่ถึงสองไร่ครับ ขาดอยู่อีกสี่สิบสามตารางวาพอสองไร่
อ๋อก็คือที่ทำกินก็อยู่นี่แหละ
ครับอยู่ที่นี่ที่
ไม่มีที่ไหนแล้ว
ไม่มีครับ
อ๋องั้นอาชีพหลักๆก็คือเป็นช่างซ่อมรถ
ครับผม
อืม
ก็ซ่อมรถ
แต่ได้ดูคลิป YouTube
อ่าดู YouTube
อ๋อเห็นว่าดูดูจนหลับไปเลยเหรอ
ครับ <laughs> บางคืนก็ดูจนหลับ
<laughs> ชอบชอบคลิปไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
ก็ส่วนมากจะวนครับ
เอาเลย
วนดูคนนู้นดูคนนี้ครับ
อ่ะแล้วคลิปใหม่ๆเนี่ยก็มีออกเรื่อยๆนะตามดูไหม
ก็ ยังเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวกดติดตามไว้อยู่แล้ว
ครับก็ติดตามอยู่
อืมทีนี้ประเด็นช่างหลอดได้เอาความรู้มาลงมือทำจริงๆเลยเนาะ
ครับทำจริง
โดยเฉพาะถังที่เตาถ่าน
อ่าก็ได้ครับได้ครับผม
ไปดูหน่อยไหม ไปช่างหลอดพาไปเลย
ครับผม
ดูจนลงมือทำนะฮะ
ลงมือทำครับ
เนี่ยลงมือทำคือคำตอบ
ถังถังที่สี่แล้วครับ
อ๋อ อันนี้ถังที่สี่ อันนี้เป็นถังของ อาจารย์กิติเลิศล้ำนะฮะ ที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ ที่ผมไปถ่ายทำอาจารย์ปัญญาปุริเวคินไว้ แล้วก็นำเสนอวิธีการเผา ช่างหลอดเขาเป็นช่างอยู่แล้วนะฮะ ลงมือทำเลย เครื่องมือก็เพียบ
ก็มาประยุกต์นิดหน่อย
อ๋อ มีอะไรที่ประยุกต์บ้างครับผม
ก็มีฝาก็มี ท่อครับ
อ๋อ
ที่ก็มาเสริมเสริมที่ว่าดูในคลิปมาก็มาลองเผาแล้วมันมีน้ำขังมั่งอะไรมั่งแล้วก็ต้องมาเจาะเจาะอะไรเจาะรู
ครับ อ๋อ
ให้น้ำมันออกมั่งอะไรมั่ง
ครับ ส่วนถังนี่ก็โครงสร้างเดิม
ครับโครงสร้างก็เท่าที่ดูคลิปมา
อ๋อ
เนี่ยก็มา แล้วแต่
ครับ อาจารย์หลอดลองอธิบายเหมือนอาจารย์ปัญญาอธิบายได้ไหมว่าถังหน้าทำอะไรยังไง ช่วงข้างช่วงหน้ามีบทบาทอะไรยังไง
อ๋อถังหน้านี่ก็เป็น ถังห้องเชื้อเพลิงครับ
ครับ
ห้องเชื้อเพลิงเวลาเราจุดไฟ จุดไฟเสร็จแล้วก็ปิดว่าติดแล้วเราก็ปิด
อ๋อ
อันนี้เราก็มาหรี่ลมหรี่อากาศครับ
ครับ
หรี่อากาศ
อืม
ข้างบนก็เป็น ห้องใส่ฟืน
อ๋อ
<laughs> ข้างบน
ครับ แล้วไอ้ความร้อนก็จะเข้าไปตรงด้านบนนี้ใช่ไหมฮะช่าง
ครับ ข้างบนครับผม
อ๋อ
ข้างบน ช่องอยู่ข้างบนครับ ก็
อันนี้ทำตามคลิปเป๊ะเลย
ครับตามทำตามคลิปครับแล้วก็มาประยุกต์ฝาประยุกต์อะไรใหม่
ครับ
แล้วก็มาเสริมนิดหน่อย
อืม แต่แถวบ้านเรานี่ไอ้ประเภทถังครึ่งยังไม่ค่อยมีเนาะ
มี มีเจ้าเดียวครับมีมีที่นี่เจ้าเดียวแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มมาดูไปเรียนแบบไปทำ
อ๋อ ครับ อืม
ส่วนมากเขาจะเป็นถังเดียวแล้วตั้งครับ
อ๋อ
แต่ของเขานะมันเป็นแบบไฟไม่ฟืนไง
แล้วของช่างหล่อที่ทดลองเผาแล้วได้กี่กระสอบครับ
ก็ถ้าเป็นกระสอบอาหารหมูก็สองกระสอบครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นยูเรียก็ได้กระสอบเต็มกับอีกสองปุ้งกี
อืม
สองปุ้งกีเต็มเต็มมันก็แล้วแต่เราเลี้ยงฟืนครับ
ครับ อืม
ถ้าฟืนเรายัดไม่มีช่องว่างก็ได้เยอะ
ครับ แต่ข้อดีของถังข้างหน้าครึ่งถังนี่คือมันใส่เชื้อฟืนครั้งเดียว
ครับครั้งเดียวเลย
อ๋อคือ
ใช้ครั้งเดียว
ครั้งเดียวก็คือไม่ต้องยัดอีกแล้ว
เราก็ ไม่ต้องยัดอีกแล้วเราก็ถ้าถ้าฟืนแบบสดมากเราก็ยัดให้เต็มเลย
อ๋อ
แต่ถ้าฟืนฟืนแบบหมาดแบบกึ่งแห้งแล้วก็เอาใส่สักครึ่งนึง
ครับ
ก็ทีเดียวเลยครับไม่ต้องไม่ต้องมัวไปยัด
อืม ครับ อืม
แล้วก็ไป
แล้วเอ่อระยะเวลาหนึ่งวันจบไหม
ก็ส่วนมากผมก็ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าก็บ่ายสองก็ปิดได้แล้วครับ
อ๋อ ครับ
ถ้าถ้าสดถ้าเป็นฟืนแบบสดมากก็ประมาณสองทุ่ม
อื
แบบสดนะนะ
อันนี้เป็นถังที่สี่
ครับถังที่สี่
หมายถึงว่าตอนนี้มีคนเริ่มสั่งแล้ว
ครับก็เริ่มสั่ง
อ๋อ
ของดีเขามาสั่งเขามาเห็นเขาก็ให้ทำให้เขาซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็ทำให้
ครับ แล้วคิดราคาเขายังไงเนี่ย
ก็ส่วนมาก ก็ไม่ค่อยได้คิดครับส่วนมากเขาก็จะมีสินน้ำใจอะไรเงี้ยเราไม่ได้คิดก็ให้เขาซื้ออุปกรณ์มาให้เราบางทีเขาก็ให้ค่าเหนื่อยลูกน้องอะไร
อ๋อ อืม ครับ
ค่าช่างเชื่อมเขา
อืม
ก็แบ่งแบ่งกันครับ
แบ่งกันแต่เน้นเน้นเผยแพร่ใช่ไหม
แบ่ง แบ่งปันแบ่งปันครับแบ่งปัน
ของช่างนี่เน้นเผยแพร่
ครับ
เดี๋ยวดูจุดนี้ที่หลังหลังถังนี่ก็จะเป็นเอาฟืนเข้าแล้วก็เอาถ่านออก
อ่าฟืนเข้าถ่านออก
ตามคลิปเลยนะฮะ
อันนี้ผมก็จะเอาเล็กกว่าในคลิปหน่อยก็เวลาเราปิดมันจะง่ายไง
อ๋อ ครับ
แต่มันก็ฟืนก็ท่อนไม่ใหญ่มากอะท่อนก็ประมาณสักยี่สิบกว่าเซนอะไรได้
ถังน้ำมันเปล่านี่เขาขายกันเท่าไหร่ครับผม
แถวบ้านนี้ห้าร้อยครับ
อ๋อ
ถังละห้าร้อยครับผม
แต่ว่าเป็นฝาตัน
ฝาตันครับเราเรามาผ่าเอามาทำเอา
ครับผม เราจะเห็นว่าฝาตันก็คือลักษณะของฝาตันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
ด้านบนก็จะเจาะรู
ครับก็เจาะรูเหมือนเหมือน
เอาความร้อนเข้ามา
เหมือนในคลิปเลยครับ
ครับผม และตรงนี้ที่ประยุกต์มาคือทำท่อใช่ไหม
ท่อครับก็เอาเป็นท่อท่อเหล็กเลยของเขาเป็นเป็นท่อท่อใยหินแต่ใยหินมันไม่มีข้องอครับเดี๋ยวนี้
ครับ อ๋อ
ข้องอไม่มี
อ๋อ
เราต้องถ้าถ้าจะใช้ใยหินก็ต้องเอา ปูนมาโบกเอา
ครับ
ทำมาก่อเอา ก็เลยเราเป็นช่างเหล็กเราก็เอาเหล็กง่ายครับ
และที่บอกเจาะรูตรงไหนเพิ่มนะฮะ
ก็มีรูท้ายนี่ครับท้าย
อ๋อ
ท้ายปล่องครับ
ถ้าไม่เจาะมันเป็นไง
ถ้าไม่เจาะมันถ้าเราเผาไม้สดน้ำมันจะขังครับ พอขังปุ๊บมันเหมือนว่าเราดูแล้วมันควันแบบเหมือนเหมือนมันไหม้หมด
อืม ครับ
พอเรามาเปิดแล้วถ่านมันยังไม่ไหม้ครับฟืนยังไม่ไหม้
อ๋อ
แต่ถ้าเราเจาะนี้เจาะในปุ๊บคราวนี้
ครับ
ไหม้หมดเลยครับ
เอาแล้วเจาะตรงนี้ถ้าตอนเราปิดเตามันจะมี
ก็ปิดครับ
อากาศอ๋อเราก็ต้องปิดด้วย
ปิดอ่าปิดด้วย
อ๋อ
แล้วก็ปิดด้วย อันนี้เราก็
งั้นตอนปิดเตาต้องเป็นสุญญากาศทั้งถัง
ครับทั้งถัง
อืม
สุญญากาศทั้งถังเลย
วันหนึ่งนี่ทำถังหนึ่งเสร็จไหมฮะ
แต่ถ้าไม่มีงานอื่นก็เสร็จครับ
อ๋อ
ก็ก็ก็วันนึงก็เสร็จ
เดี๋ยวออกคลิป YouTube ผมไปเนี่ยเดี๋ยวมีงานเข้าเลยนะ
<laughs> แต่แต่ตอนนี้พวกก็เริ่มมาสั่งหลายเจ้า <laughs> พวกเห็นว่าเออดีดี
อืม แต่ถังมันจะอยู่ได้นานหรือเปล่าเท่านั้นเองเนาะ
ผมก็ว่าน่าจะสองปีขึ้นครับอย่างเราเผาทุกวันนะนะแต่ถ้านานๆเผามันก็จะผุกว่า
อืม ใช่ใช่เขาบอกต้องเผาทุกวัน
เพราะมันมีความชื้นใช่ เพราะนี้ก็เผาเผาเกือบทุกวันครับก็ออกเกือบวันต่อวันนะที่ที่นั่นอยู่
อ๋อ ครับ
มันมัน
โอ้นี่ก็นี่ดูคลิปแล้วก็ลงมือทำจริงๆเลยนะฮะเห็นเป็นรูปร่างแบบนี้เลย เตาถ่านสูตรอาจารย์กิติเลิศล้ำนะถ้าท่านที่อยู่ใกล้ศูนย์ภูมิรักษ์ก็ไปดูได้นะครับจังหวัดนครนายก ไปหาอาจารย์ปัญญาปุริเวคินอันนี้เขาดูจากคลิปแล้วก็มาทำถ้าพูดถึงต้นทุนทั้งโดยรวมก็ประมาณเท่าไหร่ถ้าไม่คิดค่าช่างนะ
คลิปแล้วก็มาทำครับ ก็น่าจะเพราะเพราะถังอย่างน้อยก็ต้องซื้อเป็นสองถัง
ครับ
สองถังก็ถังละห้าร้อยก็พันกว่า แป๊บนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสักสองสามร้อย แล้วก็เหล็กกล่องเส้นนึงเหล็กเส้นเส้นนึง
อ๋อ อ๋อ เราเราพันห้าอยู่ไหม
ก็สูสีครับ น่าบางทีก็น่าจะกว่ามันแล้วแต่เหล็กครับแล้วแต่ป่องว่าหนาหรือบางอะไรเงี้ย
ครับ
ก็
แต่กลมๆก็คือไม่น่าเกินสองพัน
ครับประมาณนี้ครับไม่น่าเกินสองพัน
ครับ อืม นี่ข้อดีของการเป็นช่างเนาะโอ้
<laughs> ก็ทำเอง
ซ่อมรถใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเครื่องไม้เครื่องมือเพียบ นะฮะ อันนี้เขาเรียกกันช่างหลอดใช่ไหม
ครับหลอดการช่างครับหลอดช่างหลอดก็เรียกช่างหลอดช่างหลอด
อ๋อนี่ ครับ มีเบอร์โทรด้วยเบอร์อะไรนะท่านช่าง
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
แปดหกศูนย์ ห้าสี่หนึ่งหนึ่งครับ
อืม นี่ สามสิบปีนะเป็นช่างมาสามสิบปี
ครับ <laughs> เป็นช่างมาสามสิบปี
เดี๋ยว ช่างหลอดพาไปดูเตาจริง
ครับไปดูเตาจริงครับ
ดูเตาจริงที่ที่ทำไปดูฮะ อันนี้ได้เห็นตัวอย่างแล้ว
แต่
โครงสร้างข้างนอก
แต่ไอ้เผาจริงมันปิดไปแล้ว <laughs> ปิดเตาไปแล้ว
ครับ อันนี้ไม้ที่ช่างหลอดเอามาทำก็จะเป็นอะไรเนี่ย
พวกกระถินพวกกะลาครับ
กะลาก็เผาได้เนาะ
อ่ากะลาก็เผาได้ พวกกะลาพวกกระถินแล้วก็ไม้เศษไม้เศษอะไรครับ
ก่อนที่จะดูคลิปที่ผมไปถ่ายทำนี่คือไม่เคยเผาถ่านเลยใช่ปะ
ไม่เคยครับ
อ๋อ
ก็เคยเคยเผาแต่ที่ว่าเป็น เป็นใช้ฟาง ใช้ฟางคุมนะ
อ๋อ เตาถ่านหลุมผี
อ่าหลุมผี
แบบ
ก็เคยเคย
แบบโบราณนะเนาะ
ครับโบราณ
อ๋อนี่ดูคลิปแล้วก็ได้มาลงมือทำ
แต่ ครับลงมือทำแต่ตัวนี้มันก็ได้ผลดีแบบไม่เป็นเท่าเยอะ
อืม
แต่อย่างไอ้นั้นเท่ามากกว่า
ครับ
แล้วก็ของของญาติกันนั้นเขาก็เผาถังเดียว
ครับ
แต่นั้นก็เท่าเยอะ เพราะถังเดียวเพราะเขาเป็นถังตั้งแล้วก็เอาไม้
ครับ
ฟืนไปไหม้นะ
อืม
แต่ของอย่างอย่างนี้ที่ดูในคลิปนี่เป็น เหมือนเตาอบครับ
ครับ
แต่ข้อดีเตานี้มันจะแบบถ่านออกมาจะสมบูรณ์ดีกว่าแล้วแกร่งกว่า
เรียกว่าถ่านหัวงอกจะน้อย
ครับน้อยครับมันแล้วแต่เราปิดปล่องถ้าเราปิดปล่องไวก็
ครับ
แทบจะไม่มีอันนั้นเลยครับ
อืม วันหนึ่งก็ได้หนึ่งถังหนึ่งครั้งเนาะ
ครับ
ได้ประมาณสองกระสอบตีกลมๆ
สองกระสอบ สองกระสอบ
เนี่ย สองกระสอบเขาผมเห็นเขาขายกันร้อยยี่สิบ
โอ้แถวนี้ร้อยแปดสิบครับ
กระสอบปุ๋ย กระสอบละร้อยแปดสิบ
ครับร้อยแปดสิบแถวบ้าน
โอ้วันวันหนึ่งก็สามร้อยหกสิบ
ก็
พูดถึงสองกระสอบเนาะ
ก็ก็ประมาณนั้นนะตีก็ไปเราก็ตีไปประมาณกระสอบกว่า
ครับ แต่นี่ของช่างหลอดนี่เอาไว้ใช้เองหรือว่ามีขายด้วย
ก็ใช้เองด้วยแล้วก็ใครมาซื้อก็ขายครับ
อ๋อ
ก็ขายส่วนมากจะเน้นใช้เอง
ครับ
เน้นใช้เอง ถ้ามีคนมาซื้อก็ขายแบ่งปัน
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้ก็เขาก็มาเอาแบบเอาอะไรไปเขาก็ไปสร้างเผาเองอะไรเองใช้เอง
อ่าแล้วเวลาเขาทำเป็นกันไหมฮะ
เขาก็เพราะงั้นเขาก็จ้างช่างแถวบ้านครับเขาก็ทำกันเขาก็มาดูแบบ
หมายถึงว่าเผาวิธีการเขาเผาเป็นหรือว่าต้องมาเรียนรู้กับช่างหลอดไหม
แต่ ส่วนมากเขาเคยเผาถังเดียวอยู่แล้วเขาก็น่าจะประยุกต์ใช้ได้ครับ
อ๋อ
เพราะเขาเขามาดูแบบที่เราทำแล้วก็เขาก็ทำตามก็บอกบอกเขาไป
งั้นไอตัวถังครึ่งเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะ
ครับง่ายครับ
ถ้าคนเคยเผาหนึ่งถังมาแล้วเนี่ย
ใช่ ง่ายเยอะเลย
ครับ
แต่นี้ก็
อันนี้
ส่วนมากจะเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ
อ๋อ
<laughs> จะประสบการณ์
แล้ว เอาเวลาที่ไหนเนี่ยไปหาฟืนหาอะไรมาเนี่ย
ก็ช่วงที่รถรออะไหล่รอลงกลึง
อ๋อ
ว่างว่างแล้วก็ไป
ครับ
ตัดข้างทางมั่งอะไรมั่ง
พออะไรมาก็มาซ่อมรถ
ครับก็มาซ่อมรถ
โอ้นี่แบ่งเวลาแบบนี้ อันนี้ต้นยางนานี่ป่านี่ก็เพิ่งที่ว่าดูคลิปผมแล้วก็มาทำ
ใช่ครับ อันนี้ก็ดูช่วงดูคลิปพี่เปียกมาครับก็มาทำแต่ยางนาต้นนี้ก็ประมาณปีกว่าๆครับปีกว่า
ครับ อ๋อ นี่มันใกล้คนเนาะมันเลยงาม
มันอยู่ที่ควันด้วยเปล่าไม่รู้นะ
แล้ว
<laughs> แต่แต่ต้นอันนี้ร่วงหมดเนี่ย
เออ ผมก็ว่าเป็นอย่างนั้นอะ ต้นอะไรเนี่ย
ต้นมหาดครับ
อ๋อ
ทีแรกก็งามอย่างนี้แหละพอโดนควันปุ๊บใบร่วงหมด
ครับ ในนี้ก็เป็นสวนหย่อมหน้าบ้านเดี๋ยวช่างหลอดพาไปดูมีอะไรบ้าง
ครับ ครับสวนหย่อมหน้าบ้าน
เห็นมีไม้ดงไม้แดงด้วย
ก็มีครับไม้แดง ก็มีไม้แดงมี
ผักหวานป่า
ผักหวานป่า
อ๋อ
ผักหวานป่าอยู่แต่เพิ่งจะปลูกครับ
ครับ
ก็ยังยังไม่โต
เมื่อก่อนที่ก่อนดูคลิปเนี่ย ตรงนี้เป็นอะไรฮะ พื้นที่ตรงนี้
ที่โล่งครับ
อ๋อ
ที่โล่งเหมือน หน้าบ้านเลยครับ <laughs> ที่โล่งๆแบบไม่มีอะไรเลย
ครับ
มีแต่ดิน
อืม แต่พอดูสื่อของเรามาแล้วก็มาเปลี่ยน
ครับก็มาปลูกมา
มาดูใกล้ๆ ครับ
ปลูกให้มันร่มรื่นหน่อยจะได้เย็นหน่อย
อือฮึ
ก็ดู คลิปพี่เปียกมั่งดู
ครับ
หลายๆเจ้ามาประยุกต์ใช้
โอ้แต่ปลูกป่าแน่นเลยนะฮะ มีหลายชนิดเลย
ก็มีหลายอย่างครับที่แล้วแต่หาได้
ครับ
แต่คอนี่ก็ไปขุด <laughs> ขุดมา
นะ ตรงนี้อนาคตจะได้ล่มนั่งดีๆเลยนะฮะ
ครับ
ปลูกระดับเมตรคูณเมตรศอกคูณศอกเลยเนาะ
ศอกคุณศอกครับ <laughs> อันนี้ผมว่ายังจะเอามายัดลงอีกนะผมว่ามันยังยังยังได้อีก
<laughs> แล้ว ได้อีก
ครับ
อัดไปเลยครับ ถี่ไม่กลัวกลัวไม่เกิด
ใช่ เห็นบอกว่า ขุดขุดไม่เจอรากไม้ยังปลูกได้อีกเห็น
อ่าไม้แดงโตดีมากเลย
ดูพ่อพ่อคำเดือง แต่
อันนี้ไม้แดงใช่ไหม
ครับมีต้นเนี้ยโตครับปกติปลูกปลูกด้วยกันนะครับรุ่นเดียวกันกับที่
อ๋อ เอาแล้วจากมันดินโล่งๆเป็นลูกรังแบบนี้เลยนะ
ใช่
เนี่ยดินโล่งๆลูกรังนี้แล้วเริ่มต้นยังไงมันถึงจะมาเป็นแบบนี้ได้ฮะ
ครับ ก็ ทีแรกก็เอากล้วยมาปลูก ปลูกก่อนแล้วก็เอาไม้มาปลูกแล้วก็เอาฟางมาคลุมครับ
แต่มันขุดลงเหรอ
ทีแรกก็ไม่ลงครับก็เอาไอ้อีติ๊กเอ่ออีเตอร์ขุดขุดน้ำร่องแล้วก็เอาจอบมั่งอะไรมั่งก็
อีเตอร์ อ๋อ อ๋อ
ได้วันละหลุมสองหลุมครับ
เอากล้วยเป็นพี่เลี้ยง
ครับเอากล้วยเป็นพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงกล้วยเสร็จปุ๊บก็เอาฟาง
ครับฟาง
แล้วก็มีระบบน้ำมันค่อยๆดีขึ้น
ครับผมตอนนี้ดินก็เริ่มเริ่มดีขึ้น
ครับ
พวกไส้เดือนพวกอะไรก็เริ่มมาเยอะครับตอนนี้
อ๋อ
เห็ดเห็ดอะไรก็เริ่มออกแล้วครับ
ไหนมาช่างรอมา อ๋อครับ
พวกเห็ดโคนเห็ดอะไรก็เริ่มออก
ครับ เนี่ยเปรียบเทียบเลยเนาะดินอย่างนี้เลยเนี่ยฮะลานโล่งๆแบบหน้าบ้านช่างหลอดนี่เลย
แต่
ลานแบบนี้เลยนะฮะ ตอนนี้ก็กลายมาเปลี่ยนเป็นสวนหย่อมหน้าบ้านไปแล้ว
อันนี้ผมไม่รู้ว่าต้นอะไรนะพี่
อ๋อ
นกมาปลูกให้นะครับ
นกมาปลูกให้โอ้นกอะไรเนาะ
ใช่ ผมก็ไม่รู้ว่าต้นอะไร
นกมันใจดีนะ
ถามคนแก่บอกว่ามัน ว่ามันมีลูกกินได้ว่างั้นนะก็
ครับ
ก็คงน่าจะใช่มั้งมันนกมาปลูก พวกสะเดาพวกอะไรนกก็มาปลูกให้เยอะครับสะเดามหาด
ครับ นั้นกล้วยที่เห็นข้างหลังก็คือเริ่มทั้งหมดเมื่อก่อนก็เป็นลานดินธรรมดา
ครับแต่อันนั้นปลูกก่อนครับกล้วยข้างหลัง
อ๋อ
ปลูกปลูกได้สามปีนี้นะครับ
ครับ
อันนี้เพิ่งเพิ่งจะเริ่มปลูกปลูกปีนี้ครับกล้วย
อืม ก็เปลี่ยนเป็นลานจากลานดินแข็งๆให้เป็นสวนหย่อมได้ และฝั่งนู้นจะทำอีกไหมฮะ
ฝั่งนู้นก็ทำครับทางนู้นก็ทำแต่ก็เอาไว้พื้นที่ไว้สำหรับรถไกลมาลงครับพวก
อ๋อ
รถเขารถมาลงเพราะทางนู้นก็ปลูกมากไม่ได้
ครับ ครับ
ส่วนมากจะเน้นอยู่ทางนี้
อืม
ทางนี้ก็จะได้เยอะหน่อย
ครับ ก็อย่างน้อยก็มีผักพื้นบ้านกินเนาะ
ครับ ก็เก็บผักนี่ครับหน้าบ้านมั่งอะไรมั่งครับเลาะ ข้างรั้วข้างอะไร ผักบุ้งก็เก็บหน้าบ้านนี่ครับ
ครับ พริกอะไรก็อยู่ในนี้แหละ
ครับพริกก็อยู่นี่ <laughs> พริกก็ปลูกในกระถางมั่งปลูก
อ๋อ ครับ
ในนั้นมั่ง
เห็นว่ามีหลังบ้านอีก
ครับหลังบ้านก็มีครับ
ไป ให้ทางหลอดพาไปดู โอ้น่าประทับใจนะจากหินดินลานแบบนี้ก็เปลี่ยนเป็นสวนหย่อมได้ แล้วคนเขาแปลกๆไหมล่ะว่า
ทีที่แรกเขาก็ว่า มันบ้าไปแล้วมั่งเขาก็ว่า
<laughs>
แรกๆแต่เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มทำตามกันเยอะครับ
เออ ครับ
แต่เมื่อก่อนทางนั้นก็เป็นไร่อ้อยครับเดี๋ยวนี้เขาก็มาทำนาทำอะไร
อ๋อ
อันนี้ก็พยุง เจ็ดปีครับ
อ่ะพยุงต้นนี้ทำไมถึงปลูกอ่ะตอนนั้นนะ
ก็ทีแรกปลูกที่ว่า อะไรเขาเคล็ด ต้นไม้ที่ว่ามาทำทำบ้านใหม่ที่ว่าต้องต้องปลูกเก้าอย่างอะไรนะครับก็ปลูกพยุงแล้วก็ตะค้ำอะไรนะครับที่เขาให้ปลูก
อ๋อ ครับ
แต่ตอนนี้ก็มีลูก ได้ลูกปีที่แล้วก็ได้ลูกหลายต้นครับ
ครับ อ๋อ
พยุง
นี่ถ้าปลูกตั้งแต่ตอนนู้นเนาะ ต้นเท่าๆนี้สักยี่สิบสามสิบต้นนี่ ดีดีเลยนะเนี่ย
ครับร่มรื่นแล้ววันนี้ <laughs> ก็เริ่มปลูกตอนนั้นก็ไม่กี่ต้นปลูกไม่ถึงสิบต้นมั้งตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็เริ่มลงมือทำเยอะครับตอนนี้
ครับ อืม ครับ
สักก็เพิ่งเจ็ดเดือนพี่
ครับ โอ้
ก็มีพวกยางนา
รอบๆข้างก็เป็นแต่นาเนาะ
ครับเป็นนา
แต่ของช่างหลอดก็เป็นสวน
ครับผม
ที่แค่สองไร่นะฮะเนี่ย
ไม่ถึงสองไร่ดี
เดี๋ยวมันเดินเข้าทางไหนฮะเนี่ย
เข้าท้องนู้นดีกว่ามั้งเดี๋ยว
ไปได้ครับ ทางนู้นก็ได้ สระน้ำก็มาขุดที่หลัง
ขุดขุดก่อนครับขุดขุดก่อนจะถมสร้างบ้านครับ
ครับ อ๋อนี่ใช่ไหมที่ฐานที่เผาไปเนี่ย
ใช่ใช่นี่
โอ้ เนี่ย ได้ตั้งหลายกระสอบเลยครับเนี่ย
ได้เยอะครับที่ใช้ไปมั่งก็มี
ครับ
ปกติสามสี่สิบกระสอบแล้วครับ
อ๋อ
ก็มีไข่เน่ามีอะไร
อาศัยว่าเผาเรื่อยๆนะครับ เผาทุกๆวัน
เผาเผาทุกๆวัน
ถ่านไอ้ถังจะไม่ผุง่าย
ครับ
นี่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมของช่างหลอดบ้าง ติดตามกันแต่ใน Facebook กับ YouTube เนาะ
ก็มีสักนะครับก็
ครับ
เพิ่งจะเจ็ดเดือนเข้าเจ็ดเดือน
เนี่ยที่รอบสระนี่กลายเป็นไม้อัดแน่นไปหมด
ครับ
อื้อหือ แจ๋วเลยฮะเนี่ย
ก็มีนะครับยางนา
โอ้ย เดี๋ยวช่างหลอดลองไปเทียบดู
สอง สองปี
อย่างนาสองปีตั้งแต่ดูคลิป
แต่
YouTube
ครับทีแรกสูงกว่านี้ครับไอ้ทีแรกไม่ได้เอาไอ้เชือกออก
อ๋อ มัน มันรัด
มันโค่นไปครับแล้วนี้ต้นใหม่
อ๋อ
ทำไมงั้นก็สูงสูงกว่านี้ครับ
ครับ
อันนี้เข้า
นี่กำลังสวยเลยฮะเนี่ย
เข้าสองฝน
สองฝนแล้วได้น้ำดีๆนี่ไฟพุ่งเลยครับ
ก็อาศัยน้ำได้ได้น้ำที่เขาทำนา
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องอันนั้นส่วนมากแล้วก็
แล้วปลูกงี้เขาไม่กลัวหงำข้าวเขาไหม มันจะไปบังข้าวเขาอะไรเงี้ย
ก็ไม่น่าหงำครับเพราะมัน
เขาเขาบอกอะไรไหมฮะ
ก็ไม่ได้บอกครับ
อืม
แต่เมื่อก่อนเขาทำอ้อยครับตอนนี้เขาก็หันมาทำนาก็
แล้วที่ดูคลิป YouTube แล้วความตั้งใจแรกที่จะปลูกป่านี่คือคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
ก็เราเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะก็เลยบอกคุยกับแม่บ้านก็ต้องเราต้องมาปลูกอยู่ปลูกกินดีกว่าเราไม่ต้องไปหาซื้ออยู่ซื้อกิน
อืม
ต้องมาปลูกกินดีกว่าเพราะพื้นที่เราก็พอมีแล้วก็ปลูกไปอะไรไปแล้วก็ได้กินแต่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นผลเยอะครับก็พอได้แต่
ครับ อืม มันเป็นไปตามที่คิดไว้ไหม
ครับก็เป็นตามที่คิดครับเพราะดูแล้วต้นไม้มันโตทุกวันเราไม่ต้องอะไรมาก
เนาะ
ก็ก็โตโตทุกวัน
ก็เหมือนกับเราฝากเงินไว้กับธนาคาร
ใช่
อันนี้มันงอกทุกวัน
ครับดีเลยครับตอนนี้ก็ทุกวันแหละดูเดินเดินดูทุกเช้า
อืม <laughs> แล้วก็กิ่งนี้ไม่ต้องไปแต่งนะฮะปล่อยมันไปก่อน
ครับ เนี่ยทีทีแรกผมแต่งเนี่ยแต่งแบบต้นต้นต้นเล็กเนาะแต่งแบบจนชะลูดเอ็นไปเลยแต่ตอนนี้เขาแตกข้างบนนี้เขาแตกใหม่นะเออเขายังชั่ว
ชะลูด อืม ครับ
ทีแรกแต่งตั้งแต่นู้นมาบอกเสียทรงไปหลายต้นเลย
ใช่ ปล่อยอย่างนี้แหละครับ
แต่ตอนนี้ไม่ได้แต่งครับผม
เดี๋ยวต้นไม้มันจะโตสร้างทรงที่สวยๆของมันเอง ที่แค่เกือบสองงานนะฮะขาดสี่สิบสามตารางวา และสระน้ำนี่ช่างหลอดตั้งใจขุดหรือยังไง
ขุดไปถมที่บ้านครับ
อ๋อ
แต่ขุดน้ำออกเลยครับอันนี้น้ำไม่แห้งเลย ตั้งแต่
ก็ใช้น้ำตรงนี้แหละ
ครับใช้น้ำตรงนี้เนี่ยตั้งแต่
และเลี้ยงปลาด้วย
ครับเลี้ยงปลา
อ๋อ
ก็สารพัดปลาที่ได้มาก็มาปล่อยลงปล่อยลง
ก็เหลือกิน
ก็ ก็ส่วนมากก็จะได้ทำบุญกับเขามั่ง
อ๋อ เวลามีงานทำบุญ
<laughs> ใช่มีงานก็ให้เขามา
ครับ
มาหว่านมา นั่นเอา
อันนี้ต้นยางนงยางนาเนี่ยสักและปลูกขอบรั้วนี่เลย
ปี ปีปีนี้ครับเนี่ยที่ดูสื่อพี่เปียกมา
อ๋อ
เมื่อปลูกช่วงก่อนก่อนก่อนฝนลงครับ
ครับ
ประมาณพฤษภา
อ๋อ
เนี่ยปลูก พวกไม้แดงก็พวกสักนะครับเพิ่งจะปลูก
นี่มันใกล้ ใกล้คนใกล้การดูแล และเห็นว่าสั่งต้นไม้มาอีก
ก็ว่าสั่งอยู่ครับสั่งกับไอ้พี่หินสร้างอยู่
อ๋อ จะเอา <laughs> นี่พื้นที่มันไม่แน่นไปหมดแล้ว
<laughs> ก็ ดูดูของพ่อคำเดืองยังบอกว่ายังถ้าสับไม่ถือไม่ไม่ไม่โดนต้นไม้ก็ยังปลูกได้อีกเห็นว่า
อ๋อ จะดูต้นสักกับยางนานะฮะ
ครับสักกะยางนา
เนี่ย อยู่ห่างกันประมาณสักไม่ถึงเมตรดี
ครับ <laughs> ประมาณห้า
แล้วก็มีตะคงตะไคร้
ครับอันนี้ก็มีประดู่แดงมี
อ่านี่ประดูแดงเนี่ยดอกสวยนะฮะ
ประดู่แดงผักหวานป่า
ครับ
นี่ก็ไม้แดงผักหวานป่า
โอ้มีเวลามาดูแลสวน
ผักหวาน นี่ก็ผักหวานก็เพิ่งจะเริ่มเริ่มเริ่มแตก <laughs> ครับไม้แดงผักหวานป่าครับผมนี่ก็ดูจากคลิปพี่เปียก
อันนี้ไม้แดงผวันป่านี่ก็ดูจากคลิปมา อืม
แต่ปลูกทีแรกเลยก็มีมะพร้าวที่ว่าแรกๆมะพร้าวกับต้น
ครับ
แบบมันยังว่างเยอะก็เลย มาปลูกเสริม
อืม เมื่อก่อนเป็นช่างก็คือช่างอย่างเดียวเลย
ช่างอย่างเดียวครับ
ไม่ได้สนใจเกษตร
อยากกินอะไรแล้วก็ต้องหาเงินมาซื้อเอา
อ๋อ
แต่ทุกวันนี้เราปลูกอยู่ปลูกกินครับ
อืม
ตอนนี้มันก็เริ่มมีผลผลิตให้เรากิน
ครับ
พอพอได้รับทานแล้ว
เออ แจ๋วเลยฮะ
<laughs> เมื่อก่อนนี้ ต้องหาเงินมาซื้อกินครับ
ครับ
อันนี้ก็เพิ่งจะโตครับ
อ่า
อันนี้ก็ อะไรนะ
ไอ้มะเดื่อ
มะเดื่อมะเดื่อก็เริ่มออกออกลูกแล้วครับ
เฮ้ย ไอ้ไม่
<laughs>
อันนี้ลูกชิงไม่ใช่เหรอ
แต่แต่เห็นเขาว่ามะเดื่อครับ
แล้วฮะ กินสดปะ
ครับกินกินสดครับ
อ๋อ คล้ายๆลูกชิงเลย
ใช่
อืม
ก็ซื้อมาสองต้นก็ออกออกทั้งสองต้นครับ
รอบสระนี่นับต้นไม้ไหมฮะ มีกี่ต้นเนี่ย
ไม่ได้นับเลยครับมีแต่มาปลูกอย่างเดียวว่างปลูกอย่างเดียว <laughs> ครับมหาดอันนี้ก็
อันนี้มหาด เนี่ยมหาดโตดี
เอาเม็ดมาเพาะครับ
อ๋อ
ก็ดีไปทำรถที่นครสวรรค์
ครับ
ไปกินที่ใต้ต้นเขาว่าอร่อยดีก็เลย เอาเม็ดมา
อ๋อ
มามาเหน็บไว้ก็เกิดครับ สามปีละ
ครับ
จะมีพยุง อ๋อ
เป็นไม้โตเร็ว
พอดี พอดีผมได้เบี้ยน้าเขาให้มาสักคืบกว่าๆผมมันเหน็บไว้เนี่ย
ครับ ดูลักษณะเปลือกยมหินจะเป็นแบบคล้ายๆนี่แหละครับผม
อ๋อ ใช่เนาะ
และโตเร็วครับผม
ครับ ก็ก็เริ่มเริ่มโตปีนี้ครับที่ว่าจะโตเยอะ
ครับ ระบบน้ำครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดนะฮะสบายมากเลยมีน้ำขนาดนี้
ครับ เออเนี่ยผมจะถามพี่เปียกว่าเลยเลยเมตรเลยเมตรนึงมันเป็นไรไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับดียิ่งดีเลยครับ
โอ้
มันก็แค่เปลืองท่อเท่านั้นเอง
อ๋อ ทีแรกไอ้เมตรเมตรนึงผมเอาไว้นู้น
แต่ถามว่าดีมาก
อันนี้ผมเอาเมตรห้าสิบ
อืม
ผมดูถ้าเมตรห้าสิบมันน่าจะแรงกว่า
แรงกว่าครับ
อืม
อันนี้ท่อเมนหนึ่งนิ้ว ใช่ไหม
ท่อ ท่อเมนจากจากนู้นนิ้วนึงมานี้มันเป็นอีสี่หุ่นครับ
สี่หุน
สี่หุ่น
ก็คือว่าท่อแอร์แวร์นี่
สี่นิ้ว
สี่นิ้ว
ครับ
นะครับท่อเมน
สี่สี่รถสองสองรถสี่
อ๋อแต่ก็แรง
แต่แต่แต่เมื่อก็แรงครับเมื่อก่อนนี้มันมันใช้หัวเดียว
ครับ
ถ้ามาไกลอย่างเงี้ยนะแต่ตอนนี้ก็ได้สามสี่
อืม
ก็ก็ถือว่าได้อยู่
ครับ
แต่ผมว่าจะไปทำไว้ข้างนอกนั้นอีกสักชุดมันจะ
อืม
มีผลอะไรหรือหรือมันเกี่ยวกับเรา
ไม่มีแล้วฮะ
เราเดินไกลหรือเปล่าไม่รู้
แต่เรา เราทำเป็นจุดๆได้
อ๋อ ทีแรกผมว่าจะอ้อมมานี่ผมว่าจะใกล้กว่ามันเพราะอันนี้มันอ้อมมาไกลหรือเปล่าเพราะอันนี้มันส่งไปยันหน้าบ้านนะครับตอนนี้
ครับ อ๋อก็ทำได้เป็นจุดๆครับแอร์แวร์เนี่ย มันจะส่งความไกลไปได้อีกอีก
ก็ไปได้อีกใช่ไหม
ครับผม มะเขือมาปลูก
ครับผม
อันนี้มะฮอกกานีนะฮะคู่กับ มะฮอกกานีคู่กับสะเดา
สะเดานกปลูกให้ครับ
อ๋อ
สะเดามะเดื่อเอ้ยไม่ใช่มะเดื่อไอ
ครับ
อะไรมหาด
หาดแล้วก็ยอ
ครับยอยอนกปลูก
ครับ
สะเดา มหาดนกปลูก
งั้นเดินรอบสระนี่มันก็ร่มรื่นเลยเนาะตอนนี้
ครับเย็นดีครับ <laughs> ก็
แล้วฟางไปได้มาจากไหนครับผม
ข้างๆครับ พอดีเขาเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็เอาฟางข้างบ้านเขามา
ครับ
เอามาลง
งั้นไม่ว่าจะแรงแค่ไหนนี่ของช่างหลอดนี่ไม่กลัวเลย
ก็ไม่กลัวครับเพราะน้ำเรามี
อ๋อ
เพราะน้ำเราไม่แห้ง
ครับ
พอสระขุดน้ำมันออกครับ
อืม
ขุดออก
มันโดนตาน้ำ
ครับโดนตาน้ำแล้วก็ ผมก็ดึงทุกวันก็ยุบไปขนาดนี้ครับ
ครับ
อย่างที่ว่าแล้งสุดๆที่ว่าปีที่แล้งสุดก็ยุบไปประมาณเมตรกว่า
อ๋อ
จากจากที่รอบข้างนี้ไม่มีน้ำเลยนะแต่ของเราก็ยุบไปประมาณเมตรกว่าๆ
ครับ อืม
คือว่าเราดึงน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น
ครับ
ก่อนจะถึงฝน
อืม
ห้าเดือนสี่ห้าเดือนแล้วก็ดึงทุกวันก็
ครับ
ไม่ยุบครับ
อืม
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่
แล้วพอมาปลูกอยู่ปลูกกินเนี่ยมันต่างจากตอนที่เป็นช่างอย่างเดียวไหมฮะที่หาเงินไปซื้อของกินเนี่ย
ก็ดีกว่าครับแล้วเราไม่เครียดพอเราเครียดจากงานแล้วก็มาเดินเลาะสวนแล้วก็หายเครียดครับแล้วก็ดูนู่นมั่งดูนี่มั่งมันก็เพลิน
อ๋อ
เมื่อก่อนนี้เราเครียดแต่
ครับ
กับเงิน
อืม
หาเงินทำยังไงจะให้มากได้มากๆพอบางทีไม่ได้ตรงที่เราเป้านั้นเราก็เครียด
ครับ อืม
กลายเป็นเราเครียดไปเอง เลยทุกวันนี้เราไม่ไม่ ไม่ไม่เน้นเรื่องเงิน
ครับ
มาเน้นเรื่องทำอยู่ทำกิน
อ๋อ
แล้วก็จะเครียดน้อยลง
ครับ
<laughs> แต่ทุกวันนี้ไม่เครียดแล้วครับ <laughs> แล้ว
<laughs> ก็เวลาแค่ช่วงเช้าช่วงเย็นเนาะทำสวน
ครับ ครับเช้าเย็นก็ช่วงเช้าก็ประมาณตีสี่ครับตีสี่
โอ้
ตีสี่ก็ลุกมา ล้างหน้าล้างตาแล้วก็เดิน ประปา
ครับ
เปิดน้ำ
อืม
รอบ
อย่างนี้ก็ต้องใช้ไฟส่องหัวดิ ใช้ไฟฉาย
ไม่ครับเพราะเราเราไฟเรามองเห็นอยู่
อ๋อ
ไฟไฟสระมีมันก็ส่องไปเห็นได้ได้รอบ
ครับ อืม
รอบหมด
โอ้ดีมากนะฮะ พึ่งตัวเอง แนวทางศาสตร์พระราชาเนาะ
ครับต้องต้องทำจริงครับถึงจะรู้
ครับ
บางคนไม่ได้ลงมือทำแล้วแบบเอามาพูดมันมันไม่เหมือนเราปฏิบัติจริงครับ
อืม
ปฏิบัติจริงนี่เราจะรู้เลยว่า
ครับ
ว่าได้จริง
ครับ ช่างหลอดฝากอะไรข้อคิดให้กับเพื่อนๆหน่อยครับผม
ก็ ถ้าใครมีที่มากๆก็หันมาปลูกไม้ป่าอะไรครับมันก็จะได้ร่มรื่นแล้วก็มีประโยชน์ให้กับ โลกเราบ้างครับตอนนี้มันเริ่มความร้อนก็เยอะ
ครับ
มันไม่เย็นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถ้าปลูกไม้ปลูกอะไรมันก็จะช่วยเยอะ
อืม ครับ ช่วยๆกันเนาะ
ครับช่วยๆกันใครมีที่มากๆครับผม
อ่าวันนี้มาให้กำลังใจช่างหลอดเนาะ แฟนคลับ ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
คืนป่าให้แผ่นดิน ขอบคุณครับ
ครับ
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย